สวัสดีครับยามเช้าครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกครับ มื้อนี้ก็ มายาม อีแอบครับ แอบ มาใส่น้องอยู่ใกล้ซี่ครับอันนี้น้องนี่ก็แป้นโพดครับจะมีกบเข้ารอบบ่ครับ เงียบเลยครับ เป็นน้องน้อยๆนะครับบกเกือบหมดเลยครับ แป้นครับวิทย์จากป่าหมดล่ะน้ำก็บก แห้งครับ เลยมาใส่ลองเบิ่งครับจะมีกบเข้าบ่ ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับ แล้วก็น้องน้อยเลยครับเนี่ย แป้นครับบ่มีหยังเลยครับ อืมครับ ดินแห้งเกือบแห้งแล้วล่ะครับ สิพาพี่น้องไปเบิ่งเลยครับ เบิ่งหลังแรกครับ บ่มีกบหรอกวะพี่น้อง <coughs> เพราะว่าน้องมันแป้นโพดว่ากบมันสิอยู่แบบใดบ่ครับ นี่ก็ หลังแรกครับ เอียง โอ้พี่น้องเอ้ย เข้าครับสองตัวโอ้กบน้อยหัวเขียวครับนี่ กบน้อยครับ กบไม้ครับกบน้อย ก็ได้สองตัวครับ สองตัว ก็สิไปเบิ่งต่อครับว่าสิมาอีกบ่ ก็ไปเบิ่งอีกครับหลังนี้ เป็นตามีกบพุ่นเนาะพี่น้อย ตอนมาใส่ก็คิดว่าโอ้ยสิมีกบให้บ่ ก็เลยสงสัยอยู่ครับก็เลยมาใส่ลองเบิ่งครับเนาะ นี่หลังนี้ครับโอ้ยบ่มีดอกครับหลังนี้ ครับ บ่มี มีแต่ปลาครับ ปลาเฮ็ดเหยื่อ หลังนี้สิมานบ่ กบถือบ่ครับ หลังน้อย โอ้ก็เห็นอยู่ตัวนี้พี่น้อง อำดำอยู่ครับ โอ้ถึกตัวหนึ่งครับ นี่ นี่ครับ มานี่แล้วตัวหนึ่ง โอ้มีแต่กบน้อยพี่น้อง มีแต่กบอนุบาลครับ นี่ ครับมาเบิ่งหลังนี้อีกครับ หลังนี้ สิมานบ่นี่ โอ้ แน่นแท้ โอ้หลังนี้บ่ถึกอีกครับ หลังนี้ก็บ่ถึกบ่มานเลยครับ อ้าบ่ใครมานเลยพี่น้อง ครับมาเบิ่งหลังนี้ครับ โอ้เห็นห้อยแน่ตัวนี้ โอ้ กบไหมพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ นี่ครับ หัวเขียวๆครับพี่น้อง มีแต่กบอนุบาลครับพี่น้อง เออ กบน้อยครับ น้องนี่บ่มีกบใหญ่เลยครับนี่มีแต่วัยรุ่น มีแต่กบน้อยๆครับ ครับมาเบิ่งหลังนี้เป็นหลังใหญ่ครับ หลังนี้หลังใหญ่ นี่บอกครับโอ้ เห็นอยู่ตัวครับนี่ตัวหนึ่งครับ อืมมีแต่กบรุ่น มีแต่กบวัยรุ่นเลยครับพี่น้อง นี่ หน่อยก็หน่อยปวดเนาะ อืมครับ โอ้ได้จากตัวมุกหาหกตัวเนี่ยวะพี่น้องมื้อนี้ มีแต่กบน้อยครับ ครับพี่น้องมันนี่ก็ย่ำโลกกะเลี้ยวละครับ มีแต่กบน้อยครับ <laughs> จากตัวหาหกตัวนี่ครับนี่ เอ้ยน้อยโพดครับ มีแต่กบอนุบาล ครับเนาะ วันนี้ก็ บ่คือดอกครับพี่น้อง ได้อยู่หาหกตัวแหละครับแต่มันน้อยแห้งซ้ำปูมือโปรตีนครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อครับพี่น้องขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุข หลายๆเด้อครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ